คู่รักมาราธอนคบนาน แปด ปี นับถอยหลังเปลี่ยนสถานะใหม่ จัดงานแต่งถึง สาม รอบ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวอีกคู่สำหรับพิธีกรหนุ่มสุดฮอต แบมปีติภัทรที่ก่อนหน้านี้ทำเซอร์ไพรส์นักแสดงสาว กวางช้องมาศแฟนที่คบหาดูใจมานานกว่า แปด ปี คุกเข่าขอแต่งงานในโรงภาพยนตร์ บรรยากาศเรียบง่าย ทั้งซึ้งและโรแมนติกในวันพิเศษ สิบสองจุดสิบสองจุดยี่สิบสอง ล่าสุดแบมและกวางได้ควงแขนกันมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์พร้อมอัปเดต plan แต่งงานที่จะมีขึ้นให้ฟังว่าสาเหตุที่ปิดโรงหนังเซอร์ไพรส์เพราะอยากจะให้เพื่อนมาร่วมยินดีเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ และก่อนหน้านี้ที่ควงว่าที่เจ้าสาวไปเที่ยวต่างประเทศแล้วไม่ขอแต่งงาน เพราะไม่ได้ plan ไว้ในหัว แถมไม่มีตัวช่วยอย่างเพื่อนๆมาอยู่ข้างๆ ในส่วน plan งานแต่งงาน ตอนนี้ก็ดูฤกษ์ไว้บ้างแล้ว ช่วงปลายเดือนกันยายนจะมีพิธีหมั้นตามประเพณีไทย และอีกวันจะมีพิธีแต่งงานแบบคริสต์ก่อนที่ช่วงเย็นจะเป็นฉลองมงคลสมรส after party